สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าไว้ด้วยอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องนี้จะเอาไว้ลงของลงซีรีส์นะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆของค่ายอื่นๆ ซึ่งหวานจะไม่แน่ใจว่าค่ายนั้นเขาจะ strike ช่องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่องหลักที่เป็นหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นั้นมีท่านสมาชิกอยู่นะคะ หวานต้องดูแลความปลอดภัยของช่องค่ะ ก็จะเอาเรื่องราวของซีรีส์ที่มีความไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าก็จะเอามาลงพูดคุยกันไว้ในช่องนี้นะคะ ขนุนว่าขนุนชอบก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รบกวนว่ากดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ เราจะได้ไม่พลาดสักวิดีโอนะคะสำหรับ episode นี้ของรักของแอดนะคะ <laughs> ก็คือท่านตงฟางชิงชางค่ะ น่ารักจังเลยนะคะ ส่วนพระรองนั้นนะคะ ซังเหิงก็น่ารักเช่นเดียวกัน แต่เรื่องนี้นะคะ ต้องให้เขาค่ะ ต้องให้ดีแลนหวังนะคะ เพราะว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ episode นี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนจบของเรื่องนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างไรค่ะ โอ้โห เรื่องนี้เป็นแนวเทพเซียนนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็มีความแบบว่า <laughs> ใจตุ้มๆต่อมๆ เอ๊ยยังไงนะ ยังไงนะนะคะ มันจะจบอย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าตัวที่ร้ายที่สุดเนี่ยไม่ใช่ท่าน ไม่ใช่ท่านเจ้าแห่งจันทราตงฟางชิงช้างของพวกเรานะคะ ตัวที่มันร้ายที่สุดก็คือหลงห้าวค่ะ เพราะฉะนั้นหลงห้าวจะเป็นจอมมารจอมปีศาจนะคะ ซึ่งจอมมารจอมปีศาจตัวเนี้ยก็คือเขาต้องการที่จะฟื้นคืนชีพผู้หญิงที่เขารัก ซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาก็ค่ะ ก็คือซื่อตี้นะคะ ซื่อตี้หนูจื่อ ซึ่งเป็นเทพสงครามบรรพกาลตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะคะ แล้วก็ดวงวิญญาณได้กระจัดกระจายหายสาบสูญไปตั้ง สามหมื่น ปีแล้วค่ะซึ่งตอนแรกนะคะ คนดูอย่างหวานเองหวานก็งงนะ การดำเนินเรื่องในละครคือท่านเทพธิดาซีซานก็หายตัวไป สามหมื่น ปีเช่นกันนะคะ ไม่มีใครพบร่องรอยส่วนเทพเทพแดงของแอดหวานหรือว่าซื่อตี้หนูจื่อก็หายไป สามหมื่น ปี ตอนแรกก็ยังงงอยู่ว่าตกลงแล้วคู่มั่นของสังเหิงนี่คือเทพแดงหรือว่าคือนางเอกกันแน่แต่จริงแล้วนะคะ คู่มั่นของพระรองของพวกเราก็คือนี่แหละค่ะ คือนางเอกนะคะ คือเทพธิดาซีซาน บนเวยป๋อนะคะ ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวในตอนจบไว้นะคะ ว่าเขาพวกเขาค่อนข้างมั่นใจว่าในเวอร์ชันละครเนี่ยการตั้งค่าตัวละครต่างๆ ก็ทิศทางไปทางเดียวกับนิยายต้นฉบับ แต่ว่ารายละเอียดนะคะ ก็คงจะแตกต่างกันไปบ้างค่ะ ในนิยายต้นฉบับนะคะคือตัวนำอย่างตงฟางชิงชางเนี่ยก็คือเป็นชายผู้ที่ที่ทำสงครามมีความเย็นชาแล้วก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจต่ออนาคตของเผ่าพันธุ์ปีศาจมากนักนะคะในนิยายต้นฉบับส่วนในเรื่องอ่ะเราจะเห็นว่าตอนนี้เขามีความผูกพันกับเผ่าพันธุ์ไอ เผ่าพันธุ์จันทราของเขามากเลยนะคะทีเนี้ยในเหตุการณ์ก็คือเมื่อ สามหมื่น ปีที่แล้วนะคะเทพสงครามบรรพกาลอย่างซื่อตี้หนูจื่อสามารถที่จะเรียกได้ว่าเอาชนะตงฟางชิงชางได้แล้วก็เป็นการกระตุ้นความปรารถนาอันชั่วร้ายของตงฟางชิงชางที่อยากจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าคือเขาอยากจะชนะให้แบบใต้ล่านี้รู้ว่าเขาชนะเพราะว่า ข่าวที่มีการเขียนไว้และที่ประกาศไปก็คือตงฟางชิงชางแพ้นะคะ ดังนั้นค่ะ สามหมื่น ปีต่อมาเนี่ย Little Orchid นะคะหรือว่ากล้วยไม้น้อยของพวกเราเนี่ยก็ได้พบกับตงฟางชิงชางแล้วก็ได้เกิดการแบบสลับร่างกันก็เรียกได้ว่าถูกใช้นะคะคือต่างคนต่างใช้ร่างกายของแต่ละคนตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะคือเปลี่ยนสลับร่างไปเลยทีนี้เมื่อรู้ว่าการฟื้นคืนชีพของเทพสงครามบรรพกาลนะคะซื่อตู่ หนูจื่อเนี่ยคือต่อไปพระเอกก็รู้นะคะว่ามันก็จะเป็นการทำร้ายกล้วยไม้น้อยด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามพระเอกของพวกเราก็คงยังทำเช่นนั้นค่ะจนกระทั่งต่อมานะคะกล้วยไม้น้อยนางเอกของพวกเราได้ซ่อมฟื้นฟูต้นไม้เจ็ดปรารถนาหกความรู้สึกของพระเอกหรือว่าตงฟางชิงชางได้สำเร็จแล้วเนี่ยก็คือตงฟางชิงชางมีความรู้สึกทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะก็รักนางเอกเข้าไปอย่างเต็มๆแล้วล่ะค่ะนี่แต่ว่าด้วยความดีแล้วก็ความรักของกล้วยไม้น้อยที่มีต่อตงฟางชิงชางเนี่ยนางก็ได้ฆ่าตัวตายนะคะคือนางเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยให้ซื่อตี้หนูจื่อหรือว่าเทพสงครามบรรพกาลฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพราะว่าเพราะว่าพอพระเอกได้ได้มีอารมณ์ทุกอย่างแล้วพระเอกก็คือมีความอ่อนแอลงด้วยนะคะคือไม่สามารถจะควบคุมเพลิงเพลิงแห่งกรรมได้ไฟแห่งกรรมได้มากนักแล้วตอนนั้นก็คือตัวมารร้ายที่สุดก็คือหลงห้าวก็มีความแข็งแกร่งมากนะคะทีนี้ค่ะคนที่จะมาปราบหลงห้าวได้เนี่ยก็คือซื่อตี้หนูจื่อผู้เป็นอาจารย์เท่านั้นนะคะพอเทพสงครามบรรพกาลนะคะซื่อตี้หนูจื่อฟื้นคืนคืนชีพเนี่ยนางก็ยังคงเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอยู่เพราะว่านางเป็นเทพนะคะนางมองเห็นสถานการณ์ต่างๆค่ะแล้วนางก็ยังมีความมีความหวังที่จะให้วิญญาณของกล้วยไม้น้อยที่ช่วยให้นางฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยได้มีการได้มีการฟื้นคืนชีพตัวจริงของกล้วยไม้น้อยขึ้นมาตัวเป็นๆอีกด้วยนะคะ ในตอนจบนะคะตงฟางชิงชางก็ได้นำร่างของกล้วยไม้น้อยนางเอกของพวกเรานี่แหละค่ะฟื้นคืนชีพกลับมานะคะกลับมาเป็นตัวเป็นๆขึ้นมาเพราะว่าเพราะว่าท่านเทพสงครามบรรพกาลซื่อตี้หนูจื่อก็สละตัวเองค่ะหลังจากที่นางได้แบบว่าทำลายวรยุทธ์ทำลายความเป็นเซียนทุกอย่างของหลงห้าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือซื่อตี้หนูจื่อก็ยอมที่จะสลายไปแล้วก็ให้นางเอกของพวกเราฟื้นคืนชีพขึ้นมาซึ่งเป็นความปรารถนาสุดท้ายของซื่อตี้หนูจื่อนั่นเองนะคะโอ้โหเป็นเทพนี่มันต้องเสียสละสุดๆจริงๆนะคะแต่ว่านางก็ไม่ได้หายไปไหนคือหายไปจากแดนเทพแต่นางก็ไปเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดิมนะคะสำหรับซื่อตี้หนูจื่อค่ะก็เรื่องนี้มันก็จะเป็นแนวของละครนะคะความรักซึ่งคู่ที่รักแล้วหนักหนาน่าจะเป็นเทพเซียนมากสุดๆก็คือเทเรื่องราวของคู่ของหลงห้าวกับซื่อตี้หนูจื่อนี่แหละค่ะเพราะว่าในสุดท้ายแล้วนะคะก็คือซื่อตี้หนูจื่อก็เลือกที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดอีกส่วนหลงห้าวนั้นก็ถูกฆ่าจริงๆคือถูกชิงชางตงฟางเป็นผู้ที่ฆ่าให้ตายค่ะเพราะว่าหลงห้าวก็หมดกระจิตกระใจแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์ผู้หญิงที่เขารักก็ไม่ยอมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างที่อย่างที่เขาสู้มาตลอดเรื่องเลยที่จะฟื้นคืนชีพของซื่อตี้หนูจื่อขึ้นมานะคะเขาก็ผิดหวังแล้วก็หมดกำลังใจที่จะอยู่ต่อเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้น <laughs> จริงๆแล้วคู่ของหลงห้าวนะคะกับซื่อตี้หนูจื่อน่าจะเป็นคู่ที่ลากเลือดที่สุดคือเจ็บจี๊ดๆที่สุดเลยนะคะเป็นแนวเทพเซียนส่วนสำหรับคู่ของพระเอกนางเอกของพวกเรานั้นสมหวังค่ะโอ้โหนะคะดีใจจังเลยเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะดูละครอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าเรื่องของรักของข้านี่คือจบดีแน่นอนนะคะขอให้ดูไปด้วยความสนุกสนานละกันเพราะว่าพระเอกนางเอกนะคะน่ารักมากๆเลยแล้วก็นักแสดงนะคะที่มาแสดงสมทบทุกคนเลยก็มีความสมบทบาทแล้วก็เล่นได้ดีนะคะมีฝีมือกันทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปรู้จักตัวละครนะคะซื่อตู้หนี่จือให้ลึกลงไปอีกนะคะแล้วก็นักแสดงเป็นนักแสดงที่หวานชอบด้วยนะคะคุณกั่วเสี่ยวถิงค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ